เรื่องของการพนันครับยังมีเกิดขึ้นอีกหนึ่งพื้นที่ครับเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางครับล่าสุดนะครับฝ่ายปกครองร่วมกับตำรวจในพื้นที่จังหวัดลำปางนะครับบุกทลายนักพนันและก็จับกลุ่มนักพนันแอบแทงไฮโลในป่าละเมาะได้4รายครับ กำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ครับได้เดินทางเข้าไปตรวจค้นบริเวณป่าละเมาะท้ายหมู่บ้านบ้านศรีดอนชัยหมู่ที่ 5 ซึ่งเชื่อมกับบ้านจำบอนหมู่ที่ 9 ตำบลต้นธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง สามารถจับกุมนักเล่นพนันไฮโลได้ทั้งหมด 4 รายครับทั้งหมดเป็นผู้หญิงทั้งหมดครับพร้อมของกลางอุปกรณ์การเล่นการพนันนะครับก็คือไฮโล 1 ชุดและเงินสดอีก 1,500 บาท ซึ่งทั้งหมดนะครับก็ถูกนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีทางกฎหมายที่สถานีตำรวจภูธรทุ่งฝาย ซึ่งการจับกุมในครั้งนี้นะครับเป็นส่วนน้อยเท่านั้น เนื่องจากยังมีนักพนันอีกกว่า 20 คนนะครับที่สามารถหลบหนีไปได้ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจในเขตท้องที่หลายแห่งได้สืบทราบว่ามีการลักลอบเปิดบ่อนการพนันค่ะเป็นลักษณะของบ่อนวิ่งก็คือจะมีลักษณะเคลื่อนย้ายไปตามจุดต่างๆแบบหมุนเวียนไม่ซ้ำกันค่ะเจ้าหน้าที่ก็จะได้พยายามติดตามความเคลื่อนไหวมาโดยตลอดนะคะแต่ก็อย่างที่ทราบกันนักพนันเนี่ยก็รู้ทันค่ะเกิดการไหวตัวหลบหนีไปก่อนได้ทุกครั้ง
ครับ
ซึ่งหน่วยที่เกี่ยวข้องก็จะมีการเพิ่มมาตรการคุมเข้มดำเนินมาตรการเชิงรุกนะคะตรวจสอบชุมชนทุกแห่งอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อป้องกันและการกระทำความผิดกฎหมายเพื่อเป็นการเฝ้าระวังพื้นที่ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเข้มข้นในช่วงนี้ด้วยนะคะ
นะฮะอย่างที่บอกไป